พี่น้องป้าแด้ตั้งเครื่องเสียงแล้ว
ตั้งเครื่องเสียงกัน
เบิ่งดูอันถือกล่องมาว่าอีกล่องอิหยังกล่องไม้พะนะ กล่องไม้หยังคือสิน้อยแท้ว่าซั่นเบิ่งดู <laughs> วันไม้หู ซื้อจักบาทละเครื่องเสียงนั่นนะ
โอ้เขาซื้อเขาขายให้ ใส่ซื้อต่างขอ
อาศัยเอาไปไล่ยุงหรือไล่หยังนี่
อ้าวไรยุ่งไหนซ้อมเสียงเนาะ
ข้อยเกิดมาวาสนาข้อยสุขล้นก่อนหากินนะบ่
เขาขายให้ เขาขายให้ 500 500 บาทนะคะ
ก่อนหากินพี่น้อง ได้ลองบ่อยู่ลัดตา
หวยบ่ร้องยังไงก่อนหากินกูบ่ร้องมันสิอยู่ได้ติ
ก็
ร้องแข่งกับอีเวียงมันเลยละม่อนพุ่นแล้วมันสิเว้าธรรมดา
เก็บค่าลิขสิทธิ์เด้อส่วนสิหาดนตรีให้พ่อนี่เพิ่นดูป๊าดบ่แม่นน้อยๆเออ
บอกว่าเอาดนตรีขึ้น ห่วงพี่ที่คูเวตกู
เออ
บ่แม่นเดี๋ยวนี้ต้องใส่ห่วงพี่ที่คูเวตมันจังหวะเดียวกัน
ก็ห่วงอยู่ตัว
บัดนี้
ก็ใส่ดนตรีนี่แต่ใดตัว
นั่นล่ะ คันว่าดนตรีข่อยเกิดมาเขาบ่ฮู้จัก
เขาก็บ่ฮู้แล้ว
คันว่าห่วงพี่ที่คูเวตเด้อครับผมบัดว่า
คิดว่าแด่สิร้องป่านนี้ตัวพี่ไปอยู่ไหนติ แด่คือสิทันสมัยแท้ว่าติ
แข่งกับเวียงนฤมลพุ่นแล้วที่มันของค่อยๆติ
ป๊าดสู้กับเกมมิกูเลยบ่เจ้า
เจมิโกกับเจมิโกตัว
เจอยังบ่นี่
เจอดักแด้โกดเข้าไปนี่มันยากเลยแล้ว
อันนี้สิเฮ็ดหยังก่อนนี่ว่าให้เบิ่งดู
โอ้ยว่าเทียน ถ่ายคลิปถ่ายหยังเทสเสียงแดงสั่นละทดสอบไมค์ก่อน
เทสเสียงบ่ พี่น้องเบิ่งดูเอาก็ว่ามันพระเทศน์มันบ่แม่นเครื่องเสียงพระเทศน์บ่ติ
ไปบูชานำหลวงพ่อน่ะมา
พี่น้องถ้าฟังเด้อ ถ้าฟังช่วยกันเด้อพี่น้อง
ถ้าฟังซอยกันพี่น้องค่ะ
เสียบถือบ่เนาะคอนไว้นี่เนาะ
ใช้ละหมองเปิดที่ได้เลยละสูบเดี๋ยวก่อน
นั่นดิสวิตช์ เอาเชื่อมบลูทูธบ่มันเชื่อมบลูทูธบ่นี่หรือใส่แจ็ค
โหล โหลโหล โหลโหล
พี่น้อง เครื่องเสียงประแดะ
โหลโหล โหล ใช่ละ เปิดไป เขาเปิดใส่นอกไม่ล่ะ
ดังบ่เนาะบัดนี้เนาะ
โหล โหลโหลโหล
เอาเสาขึ้นบ่พอ
โหลเทสบ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
เจ้าเคยใส่ไปนี่
เคยแล้ว โหล
เรียกว่าขายใส่หน้าแขกเด้อ
มันไม่กูตายสิ โหล
นั่น
โหล
ก้นมันหลวม
โหล โหล ฮัลโหล test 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 โหล
วันไม่หูนะที่แหลกพี่น้องถือกล้องมาอย่างเดียว
โหล โหลโหล
บ่ดังซ้ำ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า โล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  ดังทำไม
เจ้าเสียบก้นมันไหม ดึงออกมาก่อน นั่นน่ะ
โล โลโลโล
ดังบ่น้อเดี๋ยวได้ฟังบ่น้อพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวกระดังเดี๋ยวกระดังใจเย็น
เจ้ากดตัวนี้ออกมาแล้วไหม
โล โล เอาบ่ได้ใส่เดี๋ยวเทียบว่า
โหลลง ของโหลนั่นเนาะ
โลโอ้บ่
เอ้า อืม มันเปิดแห้งโพดบ่
เสียบผิดเสียบ
บ่แม่นมีอั่น เจ้าเสียบผิดรูบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่น
โล
ไม่บ่เปิด
โล โล
เครื่องเสียง500จังซั่นล่ะ
อีห่าเดี๋ยวว่ากูคักเนาะมึงสอบให้แม่นะหยัด เอากูยืมมอเตอร์ไซค์กูจะไปซื้อแนวกินกูหิวข้าว
แค่รถอยู่หลัง
อัน มึงกันอยู่กับพี่เก๋ก่อน
อะ เออซื้อน้ำมาให้กินน้ำแหน่เด้อพ่อ
ฝากลูกไส้นะเด้อกินน้ำหยัง
จ้า กินน้ำเปล่า น้ำหวานก็ได้น้ำนางเอกก็ได้ ก็รับแขกแหน่เห็นว่าก็ได้ เออดังบ่น้อพี่น้อง
โล โล
จักอันใดอันไม่อันใดบ่ไม่ดอกกูก็บ่รู้จัก ซ่อมให้กู
โล เออเฟซมันเสียบได้อยู่
แต่กี้เฮาคือเฮ็ดดังอยู่ดีเนาะ
โล
ไปซื้อน้ำมากินเบาหวานสิขึ้นก่อน โรคเกาต์น่ะสิขึ้นก่อน
ว่าสิไปซื้อ
เอายายแด่คือโดนแท้เอา
เอาเคียงเสียงกูได้บ่
บ่ เครื่องเสียงจะจมน้ำแล้ว พี่น้องซื้อมาตั้ง500
ได้ มันเป็นน้ำไหม้สิเฮ้ยจังได
เป็นลำโพง
ป๊าดซื้อหยังมากินนำพ่อคือหลายแท้
แสดงว่าต้องไปกดอันไหนผิดอันไหนแน่นอนโอ้คันว่าแม่นว่าเก๋สุภัตตามาเยี่ยมเยียนนี่บ่ได้ซื้อมาให้กินเด้อค่ะ
แด่สิกินได้
แต่เจ้าของก็ยอมกินเด้อค่ะ
เออ แด่สิบ่ายได้บักขามแม่นบ่
อืม ไปพ่อแนวกินถือปากหนึ่งไปพ่อ
อิหยังล่ะ
อันพะแนงหมู
อื
ของก็กินได้
มบ่แม่นไก่บ่น้อ
บ่ สอบถามเขาแล้วพะแนงหมูแล้วกันน้ำพริกอ่อง
เออ อ๋อ
บัดนี้ก็เลยเราก็แกงบักอื้อใส่หมูมีแต่หมูก็เลยกินได้
อืม
ก็เลยได้เข้าเจ้าคนนี้ก็ตำบักฮุงมา
ป๊าดเจ้าซื้อมาหยังหลายแท้เจ้ามาให้ผู้ใดกิน
ตำบักฮุงมาใส่เก๋สุภัตตากินพร้อม
ข้าวนั่นแหมเจ้าซื้อมาสักคักมาแหน่แท้
กูซื้อมาแพงสั่นล่ะว่ามีผู้กินกูก็หอยไปกูก็กินของกูเอง
โอ้เอามาซั้นเอา
คือบ่ได้ว่าสิว่าเพื่อแต่พวกหล่อนนะจ๊ะต้องเพื่อฉันก่อนนะคะ
ป๊าดพี่น้อง โอ้ๆ
บัดนี้มาซื้อน้ำโค้กน้ำเป๊ปซี่อีกซื้อแล้วเอาเงินให้เพิ่นแล้วพันกระเป๋าพันหอยจังซี่นี่
เออ เออไปหยัง
หอยนี่ ย่างมาหอดเครื่องทางมาหอดนี่ กูตกใจกระเป๋ากูเสีย กระเป๋าเงินกูกู ซอกนั่นนี่ก็บ่เห็นกูเล
เจ้าของหอย
งขึ้นไปหาพ่อใหญ่พลอย อันเจ้าเห็นกระเป๋าเงินข่อยบ่ข่อยซื้อเป๊ปซี่ข่อยว่างไว้นี่ว่าซั่นน่ะ
เออ
พอเล่าว่าก็บ่เห็นเอาสิไปไสข่อยก็ซื้อข่อยใกล้ห้องก็ย่างออกไปเดี๋ยวนี้ว่าซั่น เพิ่นว่าเอ้าเจ้าไปลืมไว้ไสบ่ลืมไว้มื้ออื่นบ่ข่อยซื้ออยู่นี่ล่ะบัดแยกไปแยกมาข่อยซื้อเป๊ปซี่ก็เลยยกขึ้นกระเป๋าก็โอนต้นอยู่นี่
ซำพออั่น ซัมพ่ออั่นเจ้าไปโดนแล้วเนาะ
น้ำมากระเป๋าเงิน้
โอ ยพี่น้องนี่ล่ะผู้เฒ่าเนาะลงมากะเฒ่าหน้าเฒ่าหลัง
เจสุปตามาเฮียนบัดเดียวเงินกูเสียบัดกระเป๋ากู
อุ๊ย
คันได้โพสต์นี่เพิ่น
มันเกี่ยวกันเกี่ยวกันอยู่บ่สุภัตตาบ่ได้ไปบายใกล้กระเป๋าเลย
เดือดร้อนนะจ๊ะ เจสุปตาน่ะโพสต์นะจ๊ะ มาเฮียนมันยังได้กระเป๋าเงินเสียนี่เจสุปตาเดือดร้อนนะจ๊ะ
อา สุภัตตาบ่ได้อยู่ใกล้กระเป๋าแด่นะจ๊ะ
เอาเดี๋ยวไปล้างแก้วให้ก้นแก้วอยู่ข้างล่างมีอยู่
โอ้จ้าๆๆ
ใจเย็นๆ
เอาจานมานำเด้อจ้า เฮ้ยสิเอาเกศสุภัตตาเอาแก้วมาประจำ ฉันมีแก้วประจำอยู่เด้
นั่นโทรศัพท์กู
ใช่
ลงคลิปนั่นแน่นั่นไม่ว่างอยู่นี่
นี่ๆพอฉันมีแก้วประจำของฉันอยู่นี่
ปกติกูก็มีของกู
เออเอา
เดี๋ยว บ่ค่อย เป็นพิธีการปานใดดอกเอาตามมีตามเกิดแล้วพี่น้องว่าเสียวเคียงเสียงมาอ้างกับโอ้ย
เครื่องเสียงกันเน่า
เคียงเสียงปันห้างซ้ำ ถ้ามัน เฮ็ดบาปเฮ็ดเวรหลาเอาออกมันห่างกันยับออก
หลาพะนะ
ไม่กับพ่อไม่ เอายับออก
ได้หยังมาสู่กินค่ะพอ
เมื่อนี้จริงๆแล้วเจ้าของนี่กินข้าวเหนียวหมูปิ้งข้าวเหนียวห่อหนึ่งหมูปิ้งสองไม้คือสิแล้วคาบกันต่อื
อ
บาดนี้เก๋สุภัตตามาก็ต้องเป็นมันเป็นพิธีการจักหน่อย
ม บาดเป็นเกียรติอย่างยิ่งเด้อเนี่ย
แก้วก็แก้วไม่สุบมีส่วนตัวเราก็บ่เอาให้ก็สิเอาว่าตั้งไว้นี้
จ้า
นี่ก็สิเป็นซ้อน
โอ้ โอ้อันนี้สิไปแต่เท
ไปจะเทอันนี้ แนวกินก็สิ
พี่น้องมาดูป๊า
เจ้าของก็กินแต่น้ำเปล่าดอกบ่ได้กินจักเทื่อดอกเป๊ปซี่
ด โอ้คันบ่มีแขกบ่ได้กินนั่นบ่
คันว่ามีแขกนั่นฝันเอาสิได้กินนอกจากไปกินอยู่หลังห้างยามเขามาให้ฟรีๆ
ลงทานว่า
นี่
เห็นแต่ลงทานพ่อใหญ่ไผก็ลงก่อนหมู่น่ะ
นี่ก็ นี่จังซี่ล่ะ นี่ก็สิส่วนตัวเจ้าของคือกันล่ะแก้วก็ได้
อื ม
แนวกินก็สิเป็นต้นว่าใช่ล่ะ
ป๊า ดพี่น้อง
หลากหลาย
หลากหลาย
โอ้เป็นตาแซ่บแท้นี่
ตำปลานี่คือตำปลา40 บาทนะนี่นะ
อืม
ต้องบอกมูลค่าก่อนว่า
เออ ว่าแด่ลงทุนส่ำใดแม่นบ่
ลงทุนส่ำใด
โอ้พี่น้อง
ปฏิวัติมาบ้านแด่เราบ่ได้กินได้ใจอยาก นี่ก็สิเป็น แกงบักอือ
อืมแล้วกินไก่
แกงบักอือใส่หมูใส่ไก่กินบ่ได้
กินไก่บ่ได้อื
เอามาให้เบิ่งสิหรอกแต่ว่าก็สิบ่เปิดวันไฟ
ม โอ๊ย
<laughs> บ่เปิด กินบ่หมกกบ
กิน
หมกกบนี่ก็กินได้นี่ก็สิเป็นหมกกบ
กินหมดล่ะบ่ได้หิเด้
นะคะ ไปพอแนวกินเจ้าของกินได้ก็ซื้อมาเป็นหมูว่ากินก็เก็บไว้จะกินได้นี่น้ำพริกอ่อง
อืม อื
น้ำพริกอ่องเชียงใหม่เห็นไหม
ม จักบาทบัดนี้
อันนี้น้ำพริกอ่องนี่20
อืมเอาคือขายถูกแต่หมูแพงกะด้อ
หมูแพงกับเพิ่นขายถือก็สิเป็นหยัง นี่ก็จะเป็นพะแนงหมูซึ่ง ยายแด่ก็กินได้
อืมเอามาอ้างซื่อ
เอามาอ้างให้เสือไว้ เสียกินแต่ตำบักฮวงพ่อแล้วกินยังหลายแท้
โอ้
เขาก็ข้าวสวยฮ้อนๆก็ซื้อมาถุงละ10 บาท
เออสามถุงพุ่นติบัดนี้
ซื้อมาไปจั่งซั่นล่ะหาแจหมูอยากกินก็สิให้กิน
โอ้ยกินแต่ข้าวนี่บ่
อันนี้ข้าวเหนียว นี่ให้กินหลายสิ่งหลายอย่างอยู่
โอ้พี่น้องเบิ่งดูให้เฮากินตั้งแต่อันตำบักหุ่งกับหมกกบพะนะเจ้าของอันซุมนั้นเอามาอ้างซื่อ
ให้กินเลย นี่ก็ข้าวเหนียวกับข้าวเจ้า สามารถกินได้อันนี้ก็แจงนี่ก็แจง ยังเหลือแนวกินอีกเดี๋ยวเพิ่มใจเย็นเด้อ
อิหยังอีกบัดนี้ อิหยังน้อบัดนี้น้อ
ได้ยังมากินครับ
อิหยังได้หยัง
ของหวานกล้วย กล้วยสุก กล้วยสุก
ของหวาน
สดสดจาก สดสดจากศาลพระภูมิ เอาเป็นล่าแล้ว
บ่สุภัตตาบ่กินของไหว้
ดี
แม่นอย่าเอามาให้กินเด้อของไหว้
เอาไม่กินบ่ได้บ่
ซักลงนี่เด้บ่
โอ้
เอานี้เอานี้
บ่กิน อันนี้บ่ไหวดิแต่อันนี้ก็ไหวคือกันแต่ว่า
อันนี้บอลลอน
เพิ่นเอามาให้กูเลยไหวเอาน้ำเขาแหมได้บ่จังซี่
ได้ได้ได้
บักขามหวานเขาเอามาให้
เออได้
ของหลับบ่ายเนาะอันนี้
แฟนคลับเขามาให้ล่ะก็เลย
จ้า
คือของอะไรวะ
เฮาก็ไหวเอาบ่ได้เกี่ยวกับบ่ได้เอามาแต่ศาลพระภูมิ
โอ้ โอ้ จ้าจ้าจ้าโอ้อันนี้ไหวได้อยู่ไหวแบบนี้ได้อยู่
เอา เอาของให้พวกเก็บก่อนสั่นเดี๋ยวเสียซื้อไว้เลยกู
เอาไปไป มาอีกบัดนี้
นี่ก็ว่ามันของไหวคือกัน
เออเออไหวเอาแม่นบ่
พอดีไปอันไปไล่สดเพิ่นซื้อมาให้เจ้าของบ่มักของบ่กินแนวจังซี่
อืมอันนี้ โอ้อันนี้ของฝาก
ของฝากเพิ่นเป็นหมอผู้เพิ่นซื้อมาให้
อืม จ้า
นี่ของฝากกับสองอันก็ให้
อืม
น้องประหยัดอันนึงให้น้องเก๋อันนึงกิน
โอ้น้ำสไปรท์
จักว่าน้ำหยังดอกก็บ่ฮู้ อันนี้ก็กล้วยนี่ก็ซื้อมาเองก็ยอมกินเดี๋ยวหน่อยๆนี่
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้วายวะเนี่ย
แล้วก็ นี่ก็บ่ได้ไหว
โอ้หรือว่าวาย
กินได้เห็นบ่
อันหยังน่ะในมือนั่นบักถั่วดินบ่
นี่ก็บักสม สมนี่ก็บ่ได้ไหวคือของกินได้แต่ว่าส่วนมากก็สิเก็บไปกินเองล่ะวะ
อืม จ้า อันนั้นเด้บัดนี้
อันนี้ก็แฟนคลับเอามาให้คือกัน
อะคือหยังน่ะ
ทุเรียน
โอ้
เขาขายหลอดละ20 บาทคนนี้นี่
แต่เก่าแด่บ่กินทุเรียนเนาะแม่นบ่
ได้กินอยู่ <laughs> บ่กินใส่แนวกูมักเนาะบัดนี้เอามาให้แด้ก็บ่ค่อยกินหรอกแด้ก็เอาไว้เต็มแล้วว่าเพื่อนฝูงพี่เพื่อนฝูงน้องพี่มาหากะ
อื ม เอา
เฮ้ยหิว
เออออกมาโซ่
เอา มาโซ่เบิ่งกันกินก็กินกันบ่กินก็เสียไว้คือเก่า นี่ก็ขนมจากภาคเหนือคือกัน
ขนมอิหยังเนี่ย
เป็นถั่วทอด
เอ้า
ของแพงได้นี่
เปิดเบิ่งดูพอหมดจอเต็มอยู่
ใช่ล่ะ โอ้ยหมดเขาเดี๋ยวเอาถุงมาให้ผมถุงนี้คือใส่แล้วนะ
อืม
อย่าเพิ่มแล้วมาให้กินเพิ่นซื้อมาให้เพิ่นของฝาก
ถึงใส่แล้ว
FC เพิ่น ว่าพี่เด้อยู่ไหนก็เลยอยู่นี่ก็มาให้กับบักขามหวานน่ะ
อื มกับมะขามหวาน
นี่ซึ่ง
มันคืออะไรถั่วทอด
ถั่วทอดมึงเปิดเบิ่งว่าเสียเพราะว่า
เอาเปิดให้เบิ่งแหน่เปิดให้พี่น้องเบิ่งนำแหน่เพิ่นก็อยากรู้
จริงๆแล้วคือมันแพงด้วยนะ
เออ
จากเชียงใหม่
อืม
แพงด้วยนะถ้าเป็นไม่ใช่เธอฉันไม่ให้กินนะยะ
โอ้ขอบคุณค่ะป้าแด้
ขนาดฉันยังไม่กินเลยฉันฮัดไว้นั่นเนี่ยฉันเปิดอันนึงนี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เปิด นี่มดไม่ได้เชิญแต่มากินของเราเนี่ยก็งงเหมือนกัน
แรงถูกก็ต้องกินถุงนี้เห็นบ่
หมด
แต่ถุงนี้ไม่เปิดดีกว่าเสียดายเนาะก็เลยเปิดถุง
อืม
เอาได้กินถุงหมด
เดี๋ยวเบิ้งถุงหมดเดี๋ยวก่อน
บางดูพี่น้องของกินเหนียว
โอ้ยเสียดายมันนะ
เอาไว้ บ่ได้กินจักเที่ยแม่มัน
อืม
โอ้ย บ้านนี้ไปเอา
มีอันนี้ซีมอันนึงเราก็เลยเอาไว้คือเก่า
บ้าน เบิ่งนะพี่น้องเนาะบ้านนี้ไปเอาถุงใหม่มายังแกะถุงหมดคือเก่าอยู่
<laughs> เอามาโชว์ซื่อๆแล้วว่า
เออเอามาให้เบิ่ง
ถั่วทอดเจ๊แอดบ่น่ะ
เพราะว่ามัน
โอ้
เป็นของเมี่ยงเนาะเอาบ่ของเชียงใหม่
ก็ได้สิถือเอาถุงใหม่มาให้เขาเจ้ากินนะพี่น้อง
เออกำลังสิว่าเมืองนอกเลยน่ะ ใส่ดูดูหน้าตาดู
มันเป็นถั่วทอดเฮาก็ว่า
ยังเอาถุงหมดให้มันกินอยู่
มีผัวมันกินได้บ่ล่ะมด มดบักคักเลยน่ะนะ
มันเข้ามามันก็บ่กล้ากินดอกถั่วทอดไปจังซั่นนี่เขาเอิ้นถั่วหยังจัง้ซี่
โอ
ถั่วลิสงครับ
คล้ายๆ คล้ายๆถั่วอันนั้นบ้านเฮาถั่วตัดนั่นเนาะ
แพงดิ ถุงละ50 บาทเนี่ยถุงเนี่ย50 บาท
อื
มันเป็นของที่ระลึกเหมือนของฝาก
ม มันมีมดบ่นั่นน่ะ
มดมันจะไม่กล้ากินถั่ว
มดน่ะแม่จัวหำเจ้าล่ะพุ่นน่ะ
บ่ ถั่วทอดอันมดนี่มันอยู่ด้านนอกแต่ว่าถั่วทอดอยู่ด้านใน
หมดจื้อ
โอ้
เพราะว่ามดนี่บ่กล้า
หำ
เอามาซิมึงดูเอา
เจาะ มึงลองซิมมึงมันบ่เจาะ
อืมหืนบ่เนาะบัดนี้เนาะ
แซ่บบ่
อืมกรอบอยู่พอ
กรอบนั่นแหละเพราะว่ายายแด่บ่มักกินกรอบเพราะว่าเจ็บแขว
อืม
ก็เลยบ่ค่อยกิน
อืมก็สั่งคอได้ซั่น
เอากินเลยเนี่ยเดี๋ยวสิฝากให้เธออยู่อันนึง
บ่อันนั้นแม่ซุมนั้นแหม
แล้วก็สิฝากให้น้องประหยัดไปกินน้ำ
อืมพี่น้องเอาใจดีอยู่เด้เห็นว่า
แต่ต้องหมดจื้อนะ
เจ้าของบ่มักวันแต่บ่มักกินจังซี่แต่ว่าเขามาให้เขาต้องไหว้เอา
อืม จ้า
คือก็เลยเอิ้นว่าของไหว้
อืม
ของหลับไป
เอาถั่วตำหุ่งเฮาสิบูด
เอาว่างไว้ไกลๆจังหน่อยนะมันติจ่อ
เอาตากแดดไว้สิ เอามาพี่แม่จะไปตากแดดด้วย
กลางๆเอาตากแดดอันนี้ให้มันออกมันหมดมันเขาซื่อดิแต่มันบ่จ่อ
อืม
จะไปว่างหันเดี๋ยวมันติดไตมา
บ่เจาะมันสิเขาจังได้สารแม่
คันว่ากัดเท่านี่โปทันทีนี่นั่นๆๆมองขึ้นมา
พุ่นเอาไว้หลังคา หลังคาเลยเด้อกูหลังคาพุ่น
โอเค
เออนั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นตะบอก
มาเด้อพี่น้องมากินตำบักหุ่งนำปลาแดค่ะ
คือบ่เจ็บเขียวว่ามันจะกินเบิ่งจะยันเขียวรุด
มามามา
ขอบคุณปลาแดเด้อที่เลี้ยงมื้อนี้เด้
มันบ่หลุดดอกแควแต่ก้อนหินก็บ่หลุดดอก
อ
กินเพราะว่า จริงๆแล้วก็อยู่ผู้เดียวบ่มีหมู่มีพวกดอกก็อยู่ตามกรรมตามเวรจังซี่ล่ะ
ใครอยากมาอยู่นำเด้พี่น้อง
ว่าสิชวนน้องเก๋สุภัตรามาอยู่นำกะ เพิ่นบ่คือบ่อยู่ดอกสิเพราะเพิ่นไฮโซ
อืม
เพิ่นต้องอยู่คอนโด
คือว่าดีเด้อ
ขับรถเก๋งขี่คอนโดโอ้ยอันขับรถคอนโดขี่รถเอ้ย
อืม
อัน ขับรถเก๋งอยู่คอนโด
อืม
เฮาก็อยู่ตามมีตามเกิด
หมดหมด
หมดก็หลายเพราะหมด เฮา
มากินข้าวบ่เนี่ย
ก็บ่ได้เชิญหมดแต่มันมาเองกะ บัดนี้ก็มาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกัน
จ้า
กับบักฮุงบ่ว่าสิเป็นแนวกินแนวอยากหลายกล้วยกล้วยกับของหวานที่เขาได้ น้ำแข็งก็อยู่ในนี่น้ำเป๊ปซี่ก็อยู่หั่นตักกินได้ตามสบายเด้อน้องประหยัดสีกะจัดการได้เด้อล่ะนี่แก้ว
อืม
ครับกินแล้วครับไม่ต้องบอกแล้ว นอกจากกินก่อนแล้ว
เอา